เอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวตั้งโจทย์อย่างนี้ก่อน
ทางทีมงานของเรา ตั้งโจทย์ไว้ก่อน
เพราะว่า
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามไปด้วยกัน
คุณผู้ชมก็ถามเรามาเรื่อยๆนะถามมานะครับคุณลุงอภัยแหละ
ค่ะ
นะที่เสนาอยุธยาบอกว่าน้ำไม่ลดตอนนี้ลดแล้วพอลดแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไม่มีน้ำทำนา รอบหนึ่งเนี่ยไม่ห่วงนะธันวามกราเนี่ยนะไม่ห่วงแต่รอบสอง
ค่ะ
หลังเมษาเนี่ยเดี๋ยวจะไม่มีน้ำและแก้ตัวอีกรอบหนึ่งเนี่ย
กังวลเลย
ทางชลประทานเนี่ยวางแผนจัดการน้ำเก็บกักน้ำช่วยพี่น้องเกษตรกรยังไงเนี่ยเราไปดูแผนการบริหารจัดการน้ำทั้งท่วมและแล้งในช่วงนี้ของกรมชลก่อน
ค่ะ ค่ะไปพูดคุยกับท่านทวีศักดิ์ธนเดโชพลนะคะรองอธิบดีกรมชลประทานอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณเจนนี่และคุณถนอมครับ และผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ ท่านรองทางชลประทานเราเตรียมรับมือยังไงตอนเอาสถานการณ์นิดนึงก่อนแล้วกันท่านครับว่าตอนนี้ทุ่งตะวันตกทุ่งตะวันออกลุ่มน้ำเจ้าพระยาท่าจีนแล้วก็ชีมูลเอาสถานการณ์ล่าสุดนิดนึงก่อนแล้วกันครับท่านครับ
สถานการณ์ล่าสุดนี้ครับไล่จากน้ำชีมูลก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำชีมูลเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับ
น้ำเข้ากลับสู่ตลิ่งทั้งหมดแล้วนะครับ ในที่
ครับ
ลุ่มน้ำชีกับมูลนะครับ ก็คงเหลือแต่ป่าบุงป่าทามนะครับ ที่มีน้ำท่วมนะครับ ในที่ลุ่มต่ำนะครับ ชีมูลเองนะครับ ส่วนของลุ่มเจ้าพระยานะครับ ก็มาดูจากระดับชลมาตรต่างๆนะครับ โดยเฉพาะ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อันนี้ก็กลับเข้าสู่ตลิ่งทั้งหมดนะครับ ก็คงยกเว้นที่ลุ่มต่ำซึ่งเราใช้เครื่องสูบน้ำออกในพื้นที่ทุ่มต่ำลุ่มต่ำ10 ทุ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือแม่น้ำท่าจีนจะถือว่าตำบลสองพี่น้องดูจากระดับในโทรมาตรเราแล้วนะครับ
ครับ
ก็ลดเล็กน้อยประมาณวันละ 4-5 เซนก็คง ดูลดลงนะครับ คาดว่าจะกลับเข้าสู่ปกติหรือเข้าตลิ่งประมาณสักกลางเดือนธันวานะครับ ก็คงประมาณ2 สัปดาห์ แต่เราก็ผลักดันเอาน้ำออกทะเลอย่างลงออกทะเลอย่างเต็มที่ตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็ทางภาคอื่นนะภาคใต้คือเฝ้าระวังเพราะส่วนใหญ่ภาคใต้นะครับ ก็เป็นมรสุมที่มาไวไปไวนะครับ เราก็เพียงแจ้งเตือนในพื้นที่ที่มันมีระบบการจัดการหรือป้องกันอุทกภัย ส่วนในพื้นที่มีระบบป้องกันอุทกภัยอย่างเช่นเพชรบุรีชุมพรโดยเฉพาะลุ่มตะเภาแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมในการรับมือในการพร่องน้ำรองรับน้ำไว้อยู่แล้วตรงนี้นะครับโดยเฉพาะที่หาดใหญ่เช่นเดียวกัน ที่มีคลองระบายน้ำร1นะครับที่มีการปรับปรุงระบบระบายน้ำให้ใหญ่ขึ้นนะครับ
ครับ
ให้สามารถรับน้ำจาก 400 เป็น 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ
ครับ ทีนี้กลับมาที่ลุ่มเจ้าพระยานิดหนึ่งครับท่านครับที่ชาวบ้านเองก็กังวลถ้าฟังดูก็คือลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยทั้งฝั่งตะวันตกตะวันออกเนี่ยก็น้ำก็ลงพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็ตกขอบคลองลงแม่น้ำแล้วใช่ไหมครับท่านครับ
ครับ ถูกต้องครับยกเว้นที่
เพราะงั้นน้ำตามทุ่งมันก็ไหลลงแม่น้ำไปได้ส่วนหนึ่ง
อืม
ใช่ครับ
ก็ไปลงไปในแม่น้ำไปได้แล้วก็ผ่านประตูต่างๆก็ผลักดันออกมาได้
ค่ะ
ครับผมครับ
นะครับ ครับ ถือว่าสถานการณ์ใกล้เคียงกับปกติหรือยังครับท่านนะตอนนี้ลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยถึงจะใกล้
ในส่วนที่ ลุ่มเจ้าพระยาส่วนใหญ่นะครับใกล้ปกติแล้วกับทุ่งสลิ่งทั้งหมดยกเว้นที่ลุ่มต่ำ10 ทุ่งนะครับซึ่งมีต้องเอาเก็บปริมาณน้ำไว้ประมาณสัก
ครับ
30-40% ในบางพื้นที่ที่อยู่ลักษณะของ สภาพพื้นที่นานะครับเพื่อไว้ให้พี่น้องเกษตรกรไว้ใช้ทางการเกษตรในฤดูแล้งนี้นะครับ
แต่นี้ก็เก็บ้ไว้
ทีนี จะเก็บไว้ อย่างที่ชาวบ้านเขาอยากจะขอหลักประกันว่าท่านครับ พอประมาณสักธันวาสิ้นธันวาก็มกราก็ทำนาอีกสักรอบหนึ่ง
ค่ะ
นะธันวามกรากุมภามีนาเมษาเว้นนิดหนึ่งแล้วก็ไปพฤษภามิถุนากรกฎาก่อนน้ำมาอีกสักรอบหนึ่งตรงนี้เป็นไงครับท่านจะได้สักอีกสักสองรอบไหมยังไงครับเราวางแผนไว้ไงท่านนะ
นำเรียนตรงนี้ครับคุณถนอมครับอยากให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าสถานการณ์น้ำปัจจุบันเป็นอย่างไรในการจัดการน้ำในฤดูแล้งนะครับเราก็มีอยู่นะครับจัดลำดับสำคัญไว้อยู่5ลำดับด้วยกัน ลำดับที่ 1คือเรื่องของเราต้องมีความพร้อมนะครับจัดสรรน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคให้เพียงพอตลอดทั้งปีคือในช่วง12เดือนนะครับต้องมีน้ำอุปโภคบริโภคเพียงพอพูดง่ายน้ำกินน้ำใช้นะครับโดยเฉพาะลุ่มเจ้าพระยา22จังหวัดนะครับ
ครับ ครับ
ลำดับที่2เราจัดสรรน้ำเพื่อการรักษาระบบนิเวศในช่วงฤดูแล้งนี้นะครับคือตั้งแต่1พฤศจิกาถึง30เมษายนนะครับ
ครับ
แล้วที่3ต้องสำรองน้ำไว้อีก3เดือนนะครับคือในเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาปี265เพื่อลดความเสี่ยงในการขาดแคลนน้ำหรือฝนทิ้งช่วงเช่นที่ผ่านใน
ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมาสังเกตดูว่าช่วงปลายมิถุนากรกฎาเนี่ยฝนจะทิ้งช่วงก็ต้องสำรองน้ำไว้สำหรับน้ำกินน้ำใช้นะครับพอเหลือจากการจัดลำดับ3เรื่องนะครับก็มาจัดสรรเพื่อการเกษตรแล้วนะครับ
ครับ ครับ
อุตสาหกรรมถือว่าน้อยมากอุตสาหกรรมไม่ถึง 1% ตรงนี้นะครับในการจัดสรรนะครับในลุ่มเจ้าพระยาในการทำเกษตรในปีนี้เราได้วางแผนนะครับทางกระทรวงเกษตรได้วางแผนไว้ถึง
ครับ
2.8 ล้านไร่นะครับในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยานะครับถามว่าเรามีน้ำเพียงพอไหมน้ำใน4เขื่อนหลักนะครับใน4เขื่อนหลักนะวันที่1พฤศจิกาถือว่าต้นฤดูแล้งเนี่ย เรามีน้ำอยู่นะครับทุ่งเจ้าพระยาประมาณสัก 7,744 ล้านนะครับ
ครับ
1พฤศจิกายนนะครับเมื่อต้นเดือนที่แล้วนะครับเราก็มีวางแผนที่ขอรับการสนับสนุนน้ำนะครับมาจากทางท่าจีนตลอดจนทางแม่กลองนะครับเพื่อมาใช้ทำรักษานิเวศตลอดจนอุปโภคบริโภคมาสัก
ครับ
1,400 ล้านโดยประมาณก็รวมประมาณสัก 8,100 ล้านเพื่อจัดสรรนะครับไว้สำหรับลุ่มเจ้าพระยา ในการจัดสรรนะครับเราจะแบ่งออกเป็น2ช่วงด้วยกันนะครับในช่วงแรกคือตั้งแต่1พฤศจิกาถึง30เมษายนปี65เราจัดสรรประมาณ 67% ประมาณ 6,100 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
ครับ
เพื่ออะไรครับเพื่ออุปโภคบริโภคประมาณ 1,150 ล้านหรือ 19% ของที่จัดสรรใน6เดือนแรก รักษาระบบนิเวศนะครับประมาณสัก 2,400 ล้านนะครับและเพื่อการเกษตรนะครับในนาปรังเนี่ยประมาณ 1,970 ล้านนะครับแล้วมีพืชฤดูแล้งนะครับต้องสำรองที่ต้องใช้ประมาณ 445 ล้านหมายถึงว่าพืชยืนต้นนะครับพร้อมอุตสาหกรรมประมาณสัก 2% นะครับในช่วง 6 เดือนแรก สำหรับนะครับต้องสำรองน้ำไว้ในทุ่งเจ้าพระยาอีกประมาณ 3,044 ล้านนะครับหรือประมาณ 33% ใช้ในเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาคม 65 เป็นใช้สำหรับอุปโภคบริโภคครับในช่วงเดือนพฤษภาถึงกรกฎาเนี่ยประมาณ 1,656 ล้านแล้วก็สำหรับไว้สำหรับคนทุกช่วงตลอดจนนะครับ สำหรับปรับปฏิทินการปลูกข้าวให้ไวขึ้น1 เดือน ในพื้นที่ลุ่มต่ำ10 ทุ่งนะครับอย่างที่ทางพี่น้องประชาชนเป็นห่วงว่าเอ๊ะที่ลุ่มต่ำนะครับจะมีน้ำไว้ทำนาประนาปีหรือไม่แล้วก็เตรียมไว้สำหรับการเตรียมแปลงไว้ประมาณสักนะครับ
ครับ
1,300 ล้านลูกบาศก์เมตรคือเราจะปรับปฏิทินจากเดือนพฤษภาจากมิถุนาเป็นพฤษภานะครับประมาณ 1.15 ล้านไร่ใน 10 ลุ่มต่ำนะครับก็เช่นทุ่งบางบานทุ่งผักไห่ทุ่งเจ้าเจ็ดตลอดจนแถว ทุ่งบางกลุ่มบางกุ้งนะครับทั้งหมด 1.15 ล้านไร่ครับตรงนี้ครับ
แสดงว่าดูจากยอดน้ำในสี่เขื่อนหลักกับการที่จะมีน้ำไว้ทำนาซึ่งเป็นนาปีของปีหน้าที่ชาวบ้านบอกว่ารอบสองก็คือรอบแรกก็น่าจะประมาณสักปลายปีถึงต้นปีหน้าถูกไหมครับท่านครับนี่ก็รอบแรกจากหลังน้ำท่วมนะครับ
ค่ะ
ประมาณ
แล้วก็
ครับประมาณช่วงนี้เรา
ไปนาปี
ครับ ช่วงนี้นาปรังครับคุณถนอมครับช่วงนี้
ช่วงนี้ปลังใช่ครับ
อืม
คือหลังน้ำท่วมนี่จะเป็นปลังถูกไหมครับหลังน้ำท่วมจะเป็นปลังซึ่งอันนี้มีน้ำอยู่แล้วที่เราเป็นน้ำต้นทุนที่เราไม่ได้เอาไปทิ้งหมดถูกไหมครับท่านฮะ
นะครับช่วง ถูกต้องครับส่วนที่เหลือนะครับก็จะใช้น้ำจากที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีกับท่านรัฐมนตรีได้สั่งให้กรมชลประทานนะกักเก็บไว้ในแก้มลิงในคลองระบายต่างๆแล้วก็ตลอดจนในคลองชลประทานเอามาใช้เสริมนะครับส่วนในอ่างเก็บน้ำนะครับมันจะเป็นเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยเขื่อนป่าสักก็จะมาเสริมอีกรอบหนึ่งนะครับกรณีที่ในระหว่างใกล้ๆพืชใกล้ๆจะเก็บใกล้ๆที่พืชข้าวตั้งท้องนะครับพร้อมกับต้องสำรองน้ำไว้อีกส่วนหนึ่งสำหรับเตรียมแปลงในเดือนพฤษภาปี
ครับ ครับ ครับ
65 สำหรับนาปีครับตรงนี้ครับ
ครับ ซึ่ง ปีนี้ท่านรองบอกว่าเราจะให้พี่น้องเกษตรกรทำนาเร็วขึ้น1 เดือน เพื่อลดความเสี่ยงในช่วงปลายๆที่อาจจะเป็นช่วงหน้าน้ำเข้ามา
ใช่ครับ
เป็นพฤษภาใช่ไหมครับจากเดิมมิถุนา
ถูกต้องครับ
ในทุ่งหลักๆทั้งฝั่งตะวันตกตะวันออกซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำอันนี้จะจัดสรรน้ำจากเขื่อน4เขื่อนหลักนี้มาให้ทำนาในเดือนพฤษภาคมของปีนี้ ถูกต้องนะครับ
ปี 65ครับ
ปี65ปี65
อืมค่ะ
ปี 65ครับ
เพราะงั้นชาวนาที่อยู่ในเขตลุ่มต่ำตอนนี้ซึ่งน้ำท่วมอยู่แล้วก็น้ำแล้งต้นปีนี้ยังไงก็ได้ทำรอบแรกนาปรังแน่นอนแล้วก็นาปี
อืม
ปีหน้าเนี่ยเริ่มที่พฤษภาถูกต้องนะครับท่านครับ
ถูกต้องครับที่ลุ่มต่ำ10 ทุ่งนะครับแล้วก็บวกทางเหนือนครสวรรค์คือทุ่งบางระกำด้วยทั้งหมด11
ครับ
ทุ่งด้วยกันนะครับ
ครับ
ประมาณสัก 1.5 ล้านไร่โดยประมาณนะครับ
ซึ่งจะมีน้ำจากสี่เขื่อนหลักเพียงพอแน่นอนเพราะดูจากยอดน้ำในขณะนี้ที่เรามีอยู่
ทางกระทรวงเกษตรโดยท่านปลัดกระทรวงเกษตรได้เน้นย้ำตรงนี้นะครับว่าต้องเตรียมน้ำสำรองไว้เพราะปีนี้นะครับก็ถือว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยครับฝนมาไวและมาเยอะนะครับ ตรงนี้ทำให้น้ำในเขื่อนนะครับในภาคกลางเองยกเว้นเขื่อนภูมิพลนะครับกับเขื่อนสิริกิติ์ก็ถือว่าน้ำอยู่ในเกณฑ์พอใช้นะครับตรงนี้ครับ
ครับเราถึงตอนนี้เนี่ยแล้งปีนี้จะเริ่มช่วงไหนครับท่านครับแล้งปีนี้ครับ
ฤดูแล้งและการบริหารจัดการน้ำเราเริ่มนับตั้งแต่1พฤศจิกาเป็นต้นไปนะครับจนถึง้
โอ
ขาเป็นการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูแล้งสำหรับภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกนะครับยกเว้นภาคใต้นะครับตรงนี้ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเรานับแล้งแล้วเข้าช่วงแล้งแล้วใช่ไหมครับทางนั้นตอนนี้นะ
ใช่ครับ น้ำช่วงฤดูแล้งครับแต่จริงๆแล้วก็ต้องดู
ค่ะ
อืม
ว่าประมาณสักเดือนกุมภามีนานะครับก็จะเริ่มนะครับสภาพอากาศก็จะแห้งแล้งนะครับแต่ในพื้นที่ชลประทานเองเราก็มีน้ำต้นทุนนะครับที่จะไว้อุปโภคบริโภคตลอดจนสามารถจะส่งเสริม ทางการเกษตรได้ตามศักยภาพของน้ำที่เรากักและเก็บไว้นะครับ
ครับ นี่ก็อุ่นใจละถ้าอย่างนั้นนะผมย้ำตรงนี้อีกทีนะครับคุณผู้ชมที่เป็นห่วงและก็สอบถามมา
ค่ะ
ว่าหลังจากน้ำลดแล้วเนี่ยจะทำนาอีกสักรอบหนึ่งก็คือปลายธันวาถึงต้นมกรานี่อันนี้มีน้ำได้ทำแน่นอนเก็บกักไว้ให้ได้ทำแน่นอน
อืม อืม
กับ2พอเข้าช่วงนาปีปีนี้นะครับจะทำเร็วขึ้นจากเดิมที่ทำมิถุนาก็จะมาทำพฤษภาคม
ค่ะ อืม
นะใช้น้ำจาก4เขื่อนหลักลงมาให้พี่น้องได้ทำในพื้นที่ลุ่มต่ำตรงนี้ก่อนทั้ง10ทุ่ง นะครับมีน้ำให้เพียงพอนะครับ
ค่ะ
ทีนี้สุดท้ายครับท่านครับเอาที่สองพี่น้องอีกสักนิดหนึ่งครับท่านครับเพราะว่า น้ำยังไม่ตกขอบคลองตกแม่น้ำนะครับตอนนี้นอกจากมันไหลระบายไปตามธรรมชาติแล้วเนี่ยเรามีการเร่งระบายเพิ่มเติมยังไงด้วยการติดตั้งเครื่องระบายน้ำผลักดันน้ำยังไงไหมครับท่านครับ
อาจจะมีติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำนะครับบริเวณแถวคอคอดต่างๆไม่ว่าจะเป็นสะพานแถวนครปฐมนะครับตลอดจนแถวที่สุพรรณบุรีก็มีการติดตั้งแม้กระทั่งว่าในช่วงของคลองดำเนินสะดวกก็จะมีเร่งการสูบน้ำเพื่อจะรองรับจากน้ำจากพื้นที่นะครับหรือแม้กระทั่งในพื้นที่เองนะประตูระบายน้ำต่างๆก็จะมีเครื่องสูบน้ำก็เร่งสูบออกจากพื้นที่โดยไวตรงนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ทางกรมชล นอกจากที่อย่างที่ท่านเล่าให้ฟังแล้วเนี่ยครับท่านครับนอกจากจะเป็นข่าวเผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยทางผอ.ที่ดูแลในแต่ละชลประทานในพื้นที่เราต้องประชุมบอกชาวบ้านบอกชาวนาให้รู้เตรียมการนัดหมายกันอะไรยังไงไหมครับท่านครับในวิธีการสื่อสารลงไปในถึงพื้นที่เนี่ยครับ
อืม
อ๋ออันนี้เป็นนโยบายสำคัญนะครับที่ทางรัฐบาลได้สั่งการลงมานะครับทางกระทรวงก็สั่งการมาในการสร้างความรับรู้ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสำคัญเลยนะครับที่จะให้
ครับ
รู้ว่ากรมชลประทานกำลังทำอะไรอยู่เวลานี้แม้กระทั่งเรื่องการทำนาปรังนาปีแล้วก็ให้สั่งการทุกวันจันทร์มีการประชุมนะครับเป็นหนังสือไปแล้วมีการย้ำเตือนตลอดและจะมีการประชุมใหญ่ในสัปดาห์หน้านี้นะครับว่าในการทำนาปรังในปีนี้ จะเริ่มอย่างไรทำตรงไหนนะครับก็เชิญทางผอ.โครงการต่างๆมาตอนนี้ทางพี่น้องเกษตรกรเองก็สามารถรับรู้ข่าวสารจากทางโครงการชลประทานทางฝ่ายส่งน้ำอาจจะผ่านทางอาสาสมัครชลประทานหรือพนักงานส่งน้ำนะครับแล้วก็มีเครือข่ายอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่ได้เรื่องการระบาดก็เช่นเดียวกันนะครับ
มีความ
อืม
ก็ถือว่าชาวนากับชลประทานก็มีความใกล้ชิดกันมากขึ้นสูงขึ้นนะครับท่านครับในการที่จะพูดคุยบอกกล่าวแจ้งข่าวสารนะครับผู้ใช้น้ำเห็นว่ากรมชลได้มีการจ้างงานด้วย
ถูกต้องครับ ครับ ครับ
อืมค่ะ
ครับท่านครับยังไงครับรายละเอียดเรื่องนี้
การจ้างงานเนี่ยกรมชลทำทุกปีนะครับเพราะเนื่องจากว่าเรามีงานรักษาเองนะครับงานก่อสร้างในพื้นที่ชลประทานเพราะเราก็เน้นย้ำนะครับให้รับพื้นที่ของเกษตรกรในพื้นที่เป็นหลักไว้ก่อนนะครับโดยการนะครับมีการรับสมัครงานทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอายุไม่เกิน60นะครับ ในการรับ จ้างทำงานเป็นไปตามเรื่องทางราชการนะครับ
ครับ อันนี้เขาอยู่ในพื้นที่ไหนเขาจะรู้ได้ไงครับท่านครับว่าพื้นที่นี้รับไหมรับกี่คนเขาจะติดต่อผ่านช่องทางไหนครับท่านครับ
ทางโครงการชลประทานจะประกาศไปครับอันนี้ทางผู้ใหญ่บ้านทาง กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือทางอบต.ต่างๆเราก็จะแจ้งไปโดยเฉพาะทางกลุ่มใช้น้ำนะครับจะทราบดีนะครับเพราะว่าออฟฟิศของกรมชลประทานจะอยู่ในพื้นที่เลยนะครับอยู่ในพื้นที่ของชลประทานเลยครับนะฮะ
ครับ อยู่พื้นที่ไหนก็ทำงานในพื้นที่ตรงนั้นบำรุงรักษานะครับงบตั้ง
ค่ะ อืม
4,000 กว่าล้านใช่ไหมครับรู้สึกใช่ไหมท่านครับ
ครับโดยประมาณครับตรงนี้ครับเป็นงบ
ครับ
ค่ะ
ลงทุนการซ่อมแซมคลองขุดลอกคลองกำจัดวัชพืชต่างๆครับ
อืม
ครับผมชัดเจนครับท่านครับถ้าคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรนะครับจะได้ประสานท่านในโอกาสต่อไปวันนี้ขอบพระคุณครับท่านทวีศักดิ์ครับ
ค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านทวีศักดิ์ธนเดโชพลนะคะรองอธิบดีกรมชลประทานนะคะ